สวัสดีครับ เราจะมาทำโจทย์ ข้อสอบภาคทฤษฎีของ ฟิสิกส์โอลิมปิกสวนครั้งที่ 5 ครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครับมาดูข้อแรกกันเลยครับ ข้อแรกเนี่ยจะมี 3 ข้อย่อยครับ เรามาดูข้อ 1.1 ครับ ข้อ 1.1 เนี่ยเขาบอกว่าเลนส์นูนและเลนส์เว้าขนาดโฟกัสเท่ากัน โอเคครับโฟกัสเท่ากัน แต่ว่าเลนส์นูนเนี่ยจะมีความเร็วเป็นบวกโฟกัสครับ ส่วนเลนส์เว้าเนี่ยจะมีลบโฟกัส แล้วก็วางห่างกันเป็นระยะ L ครับ หากเป็นระยะ L นี่ทำให้เรารู้ว่ามันเป็นเลนส์ประกอบครับ จงหาเงื่อนไขของ L ครับที่เลนส์ประกอบเนี่ยรวมแสงครับ เขาหาเงื่อนไขก่อน แล้วก็เขาบอกว่ารวมแสง สมบัติรวมแสงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับข้อนี้ว่าเราจะทำถูกไหม โดยแสงเข้าหาทางเลนส์นูนก่อนครับ แล้วก็หาโฟกัสของเลนส์ประกอบครับ โอเคครับ เรามาวาดภาพกันก่อนครับ โอเคครับแล้วว่า ของ เลนส์นูนแล้วก็เลนส์เว้า ทั้งสองอัน ที่อยู่ ห่างกันเป็นระยะ L นะครับ ที่เราต้องวาดภาพเนี่ยเพื่อให้เราได้เข้าใจครับว่าปรากฏการณ์ของมันเนี่ย มันเป็นยังไงครับ แล้วเขาบอกว่าแสงเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหาเลนส์นูนก่อน แสงเข้าหาเลนส์นูนก่อนแล้วเขาก็ ไม่ได้บอกว่าแสงเข้ามาไงเราก็ให้แสงเข้ามาจากอนันต์ครับ เข้ามาก่อน แล้วก็มันก็จะหักเหครับตามสมบัติของการหักเห แล้วก็ไปเจอกับเลนส์ เว้าอีกทีครับแล้วก็หักเหอีกรอบนึงครับ หักเหอีกรอบจน มันไปกระทบที่เส้น แกนมุกสำคัญครับไปกระทบที่เส้นแกนมุกสำคัญ จนเกิดภาพครับ นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะเส้นทางของแสงง่ายๆแต่จริงๆถ้าเราจะวาดภาพถูกต้องเนี่ยเราควรจะวาด2เส้นตัดกัน เพื่อให้เป็น เส้นทางของแสงว่าดูว่าเป็นภาพจริงภาพเสมือนครับแต่ว่า ข้อนี้เขาไม่ต้องการวาดภาพเราก็ คำนวณได้ครับคำนวณได้โดย เลนส์นูนเลนส์เว้าเนี่ยมันเป็นเลนส์บางครับเราก็สามารถใช้สมการ เลนส์บางได้เลยครับก็คือ1ส่วนโฟกัสเท่ากับ1ส่วน ระยะวัตถุ บวกกับ1ส่วนระยะภาพนะครับ ครับเรา พิจารณา เลนส์ นูนก่อนครับ เพราะว่าแสงเข้ามาจากเลนส์นูนก่อนมันก็จะกลายเป็น1ส่วนโฟกัสความยาวโฟกัสเป็นบวกครับระยะภาพไกลมากๆให้เป็น infinity ครับบวก1ส่วน ระยะภาพระยะวัตถุเป็น infinity เพราะว่ามันมาไกลมากๆแล้วตามสมบัติทางคณิตศาสตร์เนี่ย1ส่วน infinity จะเป็น0ครับ ก็เป็น1ส่วนโฟกัสเท่ากับ1ส่วน ระยะ ภาพแสดงว่าโฟกัสเนี่ยก็เท่ากับระยะภาพของวัตถุที่1เลยครับ เนี่ยครับก็จะมาตกอยู่ช่วง ประมาณ ช่วงนี้ครับช่วงนี้ นี่คือโฟกัสแรกแล้วก็ เราก็ใช้ความสัมพันธ์เนี้ยหาต่อครับ โดยทั้งสองเนี่ยห่างกันเป็นระยะ L เนี่ยผมเขียน L พิมพ์เล็กนะจะเขียนสะดวกดี ห่างเป็นระยะ L ดังนั้นถ้าเกิดเราพิจารณาที่ เลนส์ เว้านะครับ1ส่วนระยะโฟกัสเป็นลบครับโฟกัสเป็นลบเพราะว่าเป็นเลนส์เว้า เท่ากับ1ส่วนระยะภาพครับ ก็คือเป็นระยะวัตถุเป็น p2 บวก1ส่วน q2 แล้วก็มาดูภาพว่า q2 p2 ก็คืออะไร จากภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่า p2 เนี่ย กับ มันกับถ้าเกิดมันไม่ใช่เลนส์ประกอบเนี่ยมันจะลงมาอยู่ประมาณช่วงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ระยะภาพเนี่ยมันก็คือช่วงตรงนี้ถึงตรงนี้ ช่วงตรงนี้ตรงนี้ที่ผมขีดไว้มันก็คือ ซึ่งตรงนี้มันเป็นระยะของระยะ p1 แต่ว่าระยะของตรงนี้ครับ มันคือระยะของ L ลบ p1 p2 แล้ว q1 ครับ L ลบ q1 เราก็ใส่ไปได้เลยครับ1ส่วนลบ f เท่ากับ1ส่วน L ลบ q1 ซึ่ง q1 เนี่ยก็คือ โฟกัสอยู่แล้วเราก็สามารถเขียนไปว่าลบโฟกัสได้เลย บวก1ส่วน p2 เราเห็นว่าโฟกัส ตัว f เนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกันเราก็ย้ายให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันก่อน ก็คือลบ1ส่วน f ลบกับ1ส่วน L ลบ f เท่ากับ1ส่วน p2 กลายเป็น คูณไขว้อันนี้คูณไขว้เป็น f ลบ L ลบ f ส่วน f คูณ L ลบ f ก็คือ เอาก้อนนี้ไปคูณลบแล้วก้อนนี้ไปคูณลบแล้วก็เอามาคูณกันตรงกลางอันนี้คูณกัน ก็คณิตศาสตร์ทั่วไปครับ เท่ากับ1ส่วน p2 แสดงว่า1ส่วน p2 เนี่ยเท่ากับ ลบ L ส่วน f L ลบ f ครับ นี่เราก็ได้คำตอบแล้วครับว่า ค่าของ p2 เนี่ยเท่ากับ f คูณ L ลบ f ส่วนลบ L แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับเขาบอกว่าต้องการให้มันเป็นสมบัติรวมแสง สมบัติรวมแสงเนี่ย สมบัติรวมแสงคืออะไร สมบัติรวมแสงเหมือนกับเรามีเลนส์เลนหนึ่งนะผมจะไม่บอกก่อนว่า เลนอะไรเรามีเลนส์เลนหนึ่ง เรามีเลนเลนหนึ่งเลนสักเลนหนึ่งปุ๊บแล้วมีแกนมุมสำคัญเนี่ย รวมแสงก็คือ แสงเนี่ยตัดกันจริงๆครับ แสงตัดกันจริงๆถ้าเกิดแสงตัดกันจริงๆเนี่ยมันก็ตรงกับสมบัติของเลนส์นูนครับ สมบัติของเลนส์นูนว่าต้องเป็นแสงตัดกันจริงๆแล้วก็ต้องเป็นภาพจริงครับ พอ เป็นภาพจริงแล้วเนี่ย ระยะเป็นภาพจริงเนี่ยค่าระยะ ค่าขนาดภาพเนี่ยมันก็ต้องเป็น ค่าบวกครับแต่ว่าในคำตอบเนี่ยมันเป็นค่าลบ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากให้เงื่อนไขเป็นจริงเนี่ยเราต้องให้ f คูณ L ลบ f ลบ L เนี่ยต้องมากกว่า 0ครับ มากกว่า0แต่ว่าตัวที่สามารถเปลี่ยนคำตอบได้ในช่วงนี้ก็คือตัวลบนี่แหละครับ ถ้าเกิด L ลบ f เนี่ยมันน้อยกว่า0ลบ f เนี่ยมัน น้อยกว่า0ค่ามันก็จะเป็นลบใช่ไหมครับลบพอเป็นลบเนี่ยลบกับลบก็กลายเป็นบวกแปลว่าค่าของ L ลบ f เนี่ยต้อง น้อยกว่า0พอ L ลบ f น้อยกว่า0แล้วก็สามารถสรุปได้ว่า f เนี่ยก็ต้องมากกว่า L หรือว่า L เนี่ยน้อยกว่า f เขาให้หาเงื่อนไขของ L ใช่ไหมเราก็เขียนได้ว่า ข้อ1เราก็ได้แล้วว่าเป็น L ต้อง น้อยกว่า f ได้ครับข้อ1ย่อย แล้วก็มันก็มีอีกคำถามนึงครับก็คือตำแหน่งโฟกัสของเลนส์ประกอบห่างจากเลนส์นูนเท่าไหร่ ข้อนี้ก็ไม่ยากครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากเลย เขาต้องการโฟกัสรวมใช่ไหมครับ เราอาจจะเราไม่สามารถใช้ไอ้ที่เลนส์ประกอบไปที่1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน f 1บวก1ส่วน f 2นั้น ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันมีเงื่อนไขของ ระยะ L เข้ามาเกี่ยว สิ่งที่เราสามารถใช้สูตรก็คือเรามองมันเป็น เลนส์ใหม่เลยครับเรามองสองอันนี้เป็นระบบเลนส์ใหม่ พอเรามองเป็นระบบเลนส์ใหม่เนี้ย ก็เหมือนกับมีแสงมาเป็นอนันต์เข้าหามันปุ๊บ แล้วก็ไปตรงนั้น ซึ่งสิ่งที่ได้ก็คือถ้าเกิด แสงที่มาจากอันนั้นเนี่ยเราจะได้ว่าโฟกัสเนี่ยเท่ากับระยะภาพครับระยะภาพสุดท้าย ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆงงก็คือ ข้อ2ก็คือ1ส่วน f รวมเท่ากับ1ส่วน p บวก1ส่วน q p ก็คืออนันต์เหมือนเดิมครับก็ได้เป็น1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน p ดังนั้น f all เนี่ยก็เท่ากับ p สุดท้าย q สุดท้าย ซึ่ง q สุดท้ายเนี่ยมันก็ได้มาจาก L บวก q 2ครับ q 2งั้นก็ได้เลยครับก็คือเท่ากับ L บวก q 2 q 2ค่าที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเป็น f คูณกับ f ลบ L ส่วน L นะครับ เพราะว่า ค่ามันต้องเป็นบวกครับ เราก็เลยยัดเงื่อนไขเข้าไปในสมการ จะได้เป็น f all เท่ากับ L กำลังสองบวก f กำลังสอง ลบ LF ส่วน L เท่ากับ f all นี่ครับคำตอบ ทั้งสองข้อ ก็จะ เสร็จไปกับข้อ 1.1 นะครับ